ดีครับพบกับ Neptuna and Nook นะครับ วันนี้นะครับ เข้าสู่ part ที่สองนะครับ ในการปลดล็อกจาก Breached Chapter นะครับผม Chapter สองนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยก็เป็นเพลงของ อโนคุเมเนะใช่ไหมครับ วันนี้เรามาปลด วันนี้ครับเราจะมาเล่นเพลง Snow White นะครับผม ครั้งที่แล้ว อโนคุเมเนะเนี่ยอยู่ตรง ขวาล่างใช่ไหมวันนี้เราวันนี้เป็น Snow White ที่อยู่ตรงซ้ายบน วิธีการปลดล็อกนะครับ ให้ไปที่ Breached Chapter สอง ครับ แล้วก็ซื้อเพลง Snow White นะครับ ด้วย Fragment นะครับผม Fragment นี่ก็คือแบบ เป็นสกุลเงินในเกมนะครับ สามารถปลดล็อกฟรีได้เลยนะครับผม โดยไม่ต้องเสียเงินจริงนะครับ ไม่ต้องเสียเงินจริง นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ ไปทำตามเปอร์เซ็นต์ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Future แปด นะครับผม แล้วก็ Beyond เป็น เก้า บวกนะครับ เหมือนอาคุโนอาโนคุเมเนะเลย แต่ว่าอาโนคุเมเนะเนี่ยเป็น Future เก้านะ แต่ว่าเป็น Beyond เก้า บวก อันนี้เป็น Future แปด ส่วน Beyond เป็น เก้า บวกนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นกันนะครับว่า เพลงนี้เป็นยังไงนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงเก่าแก่อยู่นะครับ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกของ Arcaea เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม ก็ก่อนเริ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เวลาคลิปใหม่ คลิปออกมาปุ๊บเนี่ยจะได้ เข้ามาเม้น เม้นก่อนใครเลยนะฮะ เอามาเริ่มเลยครับ Snow White ครับผม เปิดมาก็นอกเลยนะฮะ นอกกรอบเลย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห กดปุ๊บต้อง ต้องสไลด์อ่ะ เหมือนสไลด์อ่ะ โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่อง เฮ้ย มันมันออกแดนฮาเลียนได้วะ มันออกแนวแดนฮาเลียนได้อะ กับวัน เอฟ วัน อี อ่ะ สามสาม เฮ้ย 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 โอ้โห เอางี้เลย โอ้โหโอ้โห มีควง อ่า ฟิวเจอร์ก็มีควงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ควงหนักแบบเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห สไลด์เหมือนเดิมนะครับ pattern นี้ อ่ะ โอ้โห อ่า ผมว่าเพลงนี้ก็เก้าบวกดีอะนะครับ ผมว่าแต่แต่แต่มันก็สามารถออกสิบได้นะ เอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้ยากเกินไปเปล่าผมว่า ผมว่ามันก็เก้าบวกนั่นแหละ มันมันออกสิบไม่ได้หรอกผมว่าเพลงเนี้ย ผมว่าเก้าบวกแหละดีละ อ่ะเผื่อใครยังไม่รู้ว่า เอ้ยปลดล็อกยังไงวะพี่อย่างนี้นะฮะ ไปที่ World Mode นะครับผม กดไปที่ World Mode นะครับ แล้วก็อ่าถ้าหน้าแรกจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็มีตัวสีแดงๆครับ แล้วก็กดเอา นี่ แล้วก็มาที่ Breached Chapter สองนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ไปทำตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะ ลองคิดดูนะฮะ ก็น่าจะบอกบอกแล้วแหละว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกับยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวกับชาร์ตเพลงนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผมผมพยายามจะตอบให้ได้ทุกเมนต์เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบเอออย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมและสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ออกมานะฮะหรือว่า stream อะไรออกมาก็ จะได้กดเข้ามาดูได้เลยนะฮะนะครับผมก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ goodbye